ในการใช้ประโยชน์ของพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นโครงการคร่าวๆที่อยู่ในส่วนของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ประเทศไทยนะส่วนในของพื้นที่สิ่งแวดล้อมศึกษาเนี่ยก็จะมีศูนย์ศึกษาธรรมชาติที่เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติของน้ำห้วยขวางที่สมุทรปราการ แล้วก็ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและระบบนิเวศเกษตรที่จังหวัดปทุมธานี เพราะฉะนั้นในศูนย์ศึกษาธรรมชาติเนี่ยทุกคนสามารถไปโอกาสเรียนรู้ได้ในเรื่องราวของธรรมชาติอย่างเป็นระบบแล้วก็มีความสุขด้วย
อย่างอย่างถ้าเป็นคนธรรมดาประชาชนอย่างเราๆเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากไอโครงการปิดไฟลดโลกร้อนต่างๆนานาแล้วเนี่ยในส่วนที่ดูแลสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ เราจะสามารถช่วยเหลือทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ได้ยังไงบ้างคะ
เอาง่ายๆครับว่า มันมีสัตว์ป่าอีกหลายชนิดที่คนทั่วไปไม่ทราบว่าจริงๆแล้วมาเลี้ยงไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นสัตว์อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเรามีเราเราฉุกคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะมันใช่สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าหาข้อมูลก่อนครับอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าจะไปเอามันมาเลี้ยงหาข้อมูลสักนิดว่าตัวที่เรากำลังจะรู้สึกว่าอยากจะให้มันเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นบางทีเราทำไปโดยที่เราไม่ได้หาข้อมูลก่อนเนี่ยมันเป็นการส่งเสริมเรียกว่าทางตรงนะครับ ในการที่นำสัตว์ออกมาจากป่าแล้วสัตว์ตัวนั้นอาจจะเหลือน้อยมากจนใกล้จะสูญพันธุ์ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ถือว่ามันเป็นเป็นกฎหมายของประเทศไทยในเรื่องของสัตว์ป่าหรือแม้แต่พืชป่าที่หายากและใกล้จะสูญพันธุ์เพราะฉะนั้นเราคนทั่วๆไปเนี่ยก่อนที่จะทำอะไรควรจะหาข้อมูลสักนิดนึงนะครับหรือแม้แต่ว่าช่วงที่ผ่านมา มีข่าวที่อินโดนีเซียตอนนี้ฮะเขามีการเรียกว่ามีกลุ่มแหล่งทุนเนี่ยเผาพื้นที่ป่าเพื่อไปสร้าง ป่าน้ำมันนะครับปลูกป่าเยอะขึ้นเนี่ยครับแต่จริงๆแล้วมันมีผลกับ สิ่งมีชีวิตบางชนิดอย่างในที่นี้เนี่ยก็เป็นพวกของลิงลำกังที่กำลังจะสูญพันธุ์แล้วเนี่ย แต่ว่ามันมีที่มาว่าจริงๆแล้วมันมีผลิตภัณฑ์บางอย่างที่มันไปส่งเสริมตัวที่แบบรู้เท่าไม่ถึงการหรืออาจจะรู้หรืออาจจะไม่รู้เราก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของประชาชนทั่วไปบางครั้งเนี่ยการหาข้อมูล ก่อนการตัดสินใจบริโภค
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนี้
เป็นเรื่องจำเป็นมาก
เดี๋ยวนี้การหาข้อมูลก็ไม่ยากด้วยอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์กว้างขวางมากในการที่คุณจะค้นข้อมูลได้ก็ไม่ยากนะคะก็เช็คดูดีๆก่อน
ใช่คือถ้ารู้แล้วเนี่ยค่ะเราก็ สามารถที่จะหลีกเลี่ยงหรือว่าไม่ทำในสิ่งที่เรียกว่ามันผิดทั้งกฎหมายไม่ถูกต้องทั้งในเรื่องของมนุษยธรรมแล้วก็อะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างด้วยเหมือนกันนะคะก็ก็วันนี้ต้องขอบคุณก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางต่อไปข้างหน้า นะคะขอบคุณทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ด้วย
ได้ความรู้เยอะทีเดียวนะคะ
ขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นะคะมาต่อกันเลยนะคะตรงนี้นะคะ อ๋อติดตั้ง สวัสดีค่ะ
หลังคาเขียวเห็นตัวเบลอทีเดียว
โอ้ถือถือมาเป็นลอนเลยค่ะ ลอนหลังคาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้หลังคาเขียวค่ะ อันนี้จากโครงการหลังคาเขียวเพื่อมูลนิธิอาสาพึ่งพายามยากนะคะ
ยังไงคะเป็นที่มาที่ไปยังไงเราถึงได้มาทำโครงการนี้แล้วก็ทุกคนสามารถจะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ยังไงคะ
ค่ะโครงการหลังคาเขียวเพื่อมูลนิธิอาสาพึ่งพายามยากนะคะ ก็คือเป็นโครงการที่รณรงค์ให้ผู้บริโภคเนี่ยรีไซเคิลกล่องเครื่องดื่มนะคะ เพื่อที่จะนำไปผลิตเป็นแผ่นหลังคา
อืม
ให้มอบให้ทางมูลนิธิอาสาพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
ค่ะ
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติต่อไป
อืมฉันขออนุญาตยกหน่อยว่ามันหนักไหม เบา เบาแล้วดูท่าทางแบบแข็งแรงมากทีเดียว นะคะ
แล้วอย่างนี้คือสามารถที่จะนำเอากล่องนมหรือยังไงคะที่ที่มาเป็นวัสดุ
ก็คือ
อุปกรณ์ในการนำมาใช้หลังคา
กล่องเครื่องกล่องเครื่องดื่ม ยู เอช ที ทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องชากาแฟน้ำผลไม้กะทิพวกนี้นะคะ บริจาคได้หมดเลย แล้วก็สามารถนำไปส่งได้ที่ Big C ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้เรามี Big C หนึ่งร้อยหก สาขา ทั้ง Big C แล้วก็ Big C Extra นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีจุดรับอยู่แล้วสำหรับประชาชนผู้บริโภคที่ต้องการจะบริจาคกล่องเครื่องดื่มก็แกะล้างเก็บทำความสะอาดนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะ จะได้ไม่ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ไม่มีมดแมลงมารบกวน แล้วก็ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ จากนั้นนำไปส่งได้ที่ Big C ทุกสาขาเลยค่ะ หรือจุดที่มีโปสเตอร์ของโครงการติดแสดงนะคะ
ง่ายๆ
ถามถึงความคงทนนิดนึงค่ะว่ามันคงทนขนาดไหนเพราะว่ามันทำมาจากกล่องนมมันเป็นกระดาษใช่ไหมคะ
ตรงนี้นะคะในกระบวนการรีไซเคิลเนี่ยเราเราดึงเยื่อกระดาษออกมาแล้ว ดังนั้นที่เหลือเนี่ย